สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเนาะ มื้อนี้มาพบกับเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่านี่แหละ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมทงนา นาข่อยนี่แหละพี่น้องนี่ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำในไฮ่ในนาเลยพี่น้องเอ้ยทางสิออกมาตัดเอาฟืนเลยพี่น้อง ทงนาก็สิประมาณนี้แหละ ข้าวน้ำชำปลาก็ได้ ก็สิสีแดดๆนี่พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าก็ได้เช้าก็บ่เช้าแฮงแต่เก้าโมงสิบโมงรู้จักบัดนี้ ข้าวก็สิบ่สมเต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดพี่น้องปีนี้ มีแต่หญ้าแต่ยู ตอนหัวปีฝนก็สิบ่ตกปานใด นี่ภาพก็สิแดดๆพี่น้องเอ้ย แดดๆมืดๆผสมผสานกัน บ่จะบ่แจ้งขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ก็สิเป็น ข้าวในนาเฮานี่แหละ บ่งามเต็มเม็ดเต็มหน่วยดอกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดนาปีนี้เพิ่นบ่ได้ ดำพี่น้องเพิ่นมีแต่โหยเม็ดเอาโลดมีแต่หญ้าแต่คาเต็ม ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศรอบๆเถียงพี่น้อง เฮาก็สิออกมาตัดเอาฟืนมาดังไฟ มาดังไฟนึ่งข้าว สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นต้นมะม่วงภายในเถียงนาเฮาหั้นแหละ ต้นลำไย ข้าวน้ำชำปลาก็สิส่ำนี้แหละอันนี้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอปานใด ฝนก็บ่บ่ตกพี่น้องเดือนเก้าเดือนสิบยังบ่มีฝนอยู่ นี่ เราก็สิมาตัดเอาฟืนอยู่ในนาแหละ เมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำ อันนี้บรรยากาศอยู่ในห่มหมกม่วงรอบๆเถียงเลยแหละพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเถียงนาเขาแหละ หกแห้งพอสมควร
ได้ไหมต่อยหมากนะคะ
ออกมาไฮ่มานาพี่น้องชีวิตประจำวันของคนบ้านนอกบ้านนาก็สิส่ำนี้แหละนี่ เราก็สิตัดเอาฟืนนั่นนี่แหละพี่น้องก็เป็นง่ามหมกม่วงที่พันลงมาตอน ฤดูเขา หว่านข้าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เราก็สิมาตัดเอาแหละเพราะว่าเราบ่มีคนหาพี่น้อง เฮือนเราบ่มีผู้สอนผู้ชายพี่น้องเอ้ย ผู้ชายก็เพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้อง เราก็ออกมากับลูกเราแหละนี่เด้กับสาวขวัญ ออกมากับสาวขวัญใจ ออกมาตัดเอาฟืนให้เพิ่นออกมาเป็นหมู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุ่งนามันเงียบแฮง บ่ค่อยสิมีผู้มีคนผ่านไปผ่านมาได้พี่น้อง บ่คือแต่เก่าแต่เก่านี่โอ้ยยามนายามไร่นี่คนนอนนานอนไร่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคนเลย หันซ้ายหันขวาก็บ่มีไผพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย้าน ออกมาผู้เดียวเฮาก็ย้านเอาลูกมาเป็นหมู่ อืม ทุ่งนา รอบๆเถียงก็สิมีแต่ต้นมะม่วงอกล่องแหละพี่น้องนะ บ่ บ่มีผู้มีคนอยู่นาอยู่ไร่ ออกมากับลูกสาวคือเก่าแหละ เราก็สิตัดเอาฟืนหม้องนี้แหละพี่น้อง เอาเมือดังไฟนึ่งข้าว พระบ่จ้าบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เราก็สิมาตัดเอาฟืนอยู่หม้องนี้ละ เพราะว่าเราบ่ได้หาไว้พี่น้อง ยามแล้งเราก็บ่ได้หาไว้ บ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย ยามแล้งเราก็บ่ได้ไปหาไว้พี่น้อง เราบ่ได้อยู่เรือนอยู่ชาน ฟืนไม้ม่วงๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดลงมาช่วงเพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำเท่าไหร่ เราก็สิมาบั้นเอาเมื่อไว้ดัง เพราะว่าบ้านเรามันบ่แม่นบ้านโคกพี่น้อง เราสิไปหาอยู่ป่าอยู่ดงก็ได้ ยามฝนนี่มันสิลำบากแหน่ ก็หายามฝนนี่เราก็หาหัวไร่ปลายนาเรานี่แหละพี่น้อง พอได้ใช้ อืม ขบตักแตน ขบตักแตนนี่ค่ะ บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดแนวทำเลยตื่นมาค่ำมา ไปนาไปไร่แหละ แต่ว่าอยู่นามันก็ม่วนอยู่ดอกพี่น้องเฮาออกมาก็ได้ บรรยากาศก็ดีกว่าอยู่บ้านอยู่ดอก คันมีหมู่มีคู่ก็เป็นตาออกมาอยู่คันมาผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่เป็นตาออกมาดอกพี่น้อง ย้านคุมื้อนี่ สาวคนใจเผื่อเพิ่นไปหาตั๊กแตน อย่ามา นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาก็สิฟันเอาพื้นมองนี่แหละนี่ ฟันเอามือดังไฟหนึ่งเขา
แตะเลยได้
แตะแล้วบ่ต้องฟัง ตอนนี้เฮาก็ฟันได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาหม่องอื่นหม่องไกลดอก งามมะม่วงพันลงตอน ตอนเพิ่นสิหว่านเม็ดข้าวให้พี่น้องมันงำไห้งำนา ตัดลงมาแล้วก็ เฮาก็มาบั้นเอาพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็พันได้หลายสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย พันได้หลายพอสมควรแล้วดิ หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หนึ่งข้าวเห็ดกินก็ได้หลายมื้ออยู่พี่น้องนี่ เฮาพักผ่อนกับพี่น้องเอ้ยเฮาเมื่อยเลย พันได้หลายพอสมควรเลยแหละนี่ หนึ่งข้าวเห็ดกินก็ได้หลายมื้อเติบ เฮาก็สิ อนามัยเถียงไร่เถียงนาไปนำพี่น้องเก็บงาไม้งาตอกแถวนี้ไปนำ นี่เอาไว้เมื่อหนึ่งข้าวเห็ดกินหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า งามังลำยองลำไยหมู่หันมันหักมันอันนั้นลงมาเฮาก็สิพันเอาหมดละมื้อนี้ เพราะว่ามันไปหาป่าหาดงมันก็ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าฝน มันเป็นหน้าฝนมันก็สิลำบากนั่นแหละพี่น้อง ไปโคกไปดงก็ไปบ่ได้เพราะบ้านเฮามันอยู่ไกลโคกไกลดง เฮาต้องหาตามหัวไร่ปลายนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาฟันได้เฮาก็ใส่ล้อเมื่อพี่น้อง รถไถนาเฮาก็ขับบ่เป็นบ่มีผู้สอนผู้ชายครับ เฮาก็ขนออกไปใส่ล้อแล้วเฮาก็สิโยกเมื่อเฮือนพู้นแหละ เอามาใส่ นี่อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาเฮาแหละ นาบางม่วงบางมันเฮาพันเอาหมด มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ให้กำลังใจเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปกับภาพบรรยากาศเย็นๆในห่มต้นไม้แหละพี่น้อง ต้นมะม่วงในเถียงไร่เถียงนาเฮาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี